สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเสาร์มื้อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะกับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆดังๆค่ะมื้อนี้แอดผ้าพ่อแม่พี่น้องวันเฮาสกูสุกนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางต่องวดนะคะจากพ่อเต้าสารคามค่ะพี่น้องคะในคลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนานะคะซึ่งงวดที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อวานตัวเลขของพ่อเต้าล้อเขามาเป็นสามเจ็ดเขามาเป็นตัวกลับเด้อพี่น้องคะเขามาเป็นตัวกลับนะคะ มื้อนี้นะคะตัวเลขของพ่อเต้าได้มาแล้วพร้อมกันกับตัววงกลมที่พ่อเต้าเรามักส่วนตัวสี่คู่นะคะก่อนที่จะไปติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขต่องวดจากพ่อเต้าสารคามลาวพัฒนางวดมืออื่นนะคะพี่น้องคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใด ที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางรายการเนาะค่ะเนาะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะที่เบิ่งคลิปบ่ทันนะคะหรือว่าหาคลิปบ่พ้ออยู่หน้ารายการนะคะพี่น้องคะ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องที่อยากสิเข้าร่วมกลุ่ม ของเบิ่งแล้วรวยนะคะในกลุ่มกะมีแนวทางลาวฮานอยรัฐบาลไทยนะคะที่อาจารย์ดังๆเพิ่นมาวางแนวทางให้นะคะพี่น้องคะเข้ากลุ่มเนี่ย เข้าฟรีเด้อพี่น้องเด้อเข้าฟรีนะคะพี่น้องคะให้พ่อแม่พี่น้องแอด ไอ ดี ไลน์ที่แอดได้เขียนไว้ให้พ่อแม่พี่น้องก่อนที่สิเข้ามาติดตามรับชมคลิปเนี่ยแอดสิมีเบอร์โทรศัพท์พร้อมกันกับ ไอ ดี ไลน์ของทางรายการให้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะก็แอดเข้ามาตามนั้นนะคะ แล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะคะท่านใดที่อยากสิให้แอดติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะพี่น้องคะแอดก็สิ ตามให้นะคะทุกคอมเมนต์แอดได้อ่านเบิดทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อเอาบัดนี้นะคะพี่น้องเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะคะเฮาก็มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาต่องวดนะคะจากพ่อเต้าสารคามในคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะพ่อเต้าคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่ลูก
ค่ะมื้อนี้มาถามข่าวลาวพัฒนาล่ะค่ะพ่อเต้า
อืมลาวพัฒนากะ งวดนี้วิ่งหกกับแปดเท่าละ
อ่าวิ่งหกกับแปดค่ะ
นี่บัดนี้จับคู่มีหกหนึ่งหกสองหกเก้า
หกหนึ่งหกสองหกเก้าค่ะ
บัดนี้ก็แปดสองแปดสี่แปดหก
แปดสองแปดสี่แปดหกค่ะ
สองสี่สองเก้าแล้วก็สี่หก
สองสี่สองเก้ากับสี่หกค่ะพ่อเต้า
เออบัดนี้โตโตเน้นมันมีหกสองหกเก้า
หกสองหกเก้าค่ะ
บัดนี้ก็แปดสองแปดหก
แปดสองแปดหกค่ะ
นั่นล่ะล่ะ
อืมค่ะพ่อเต้าโอ้หมู่บ้านพ่อเต้ากับกว่าทั้งลาวทั้งน้อยเนาะค่ะพ่อเต้าเนาะ
เออได้อยู่ลูกพอได้ซื้อปลาทูหัวขาดละ
<laughs> ค่ะพ่อเต้า
เออ ก็ใครแน่อยู่ใครก็บ่ถืออยู่เนาะล่ะ
จ้ะ แม่นอยู่ค่ะ
อืม
อืมก็ค่าอยู่พ่อเต้า
เออมันก็มีกลับแน่บ่กลับแน่ละเรียกแต่ว่ามันจับคู่ถืออยู่มันนั่นเป็นตกกลับก็ใครอยู่ดอกมันก็ถืออยู่นั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
เพิ่นก็ซื้อเพิ่นก็กลับไว้พร้อมแล้วเนาะค่ะ คนที่เล่นเพิ่นก็ต้องซื้อกลับอยู่แล้วเนาะพ่อเต้าเนาะบนล่าง
ถ้าสำ เออสำนักอื่นมันก็หลุดหมดเด้ดอก
ค่ะ
อืมเออใครดอกมันถือ
จ้าพ่อ
งวดนี้ถืออยู่ที่ดอกลูกงวดนี้
ค่ะพ่อเต้า
อืมนั่นล่ะ
ค่ะค่ะค่ะพ่อเต้า เอามื้อนี้พ่อเต้าวงกลมให้อ่าหกสองหกเก้าแปดสองแล้วก็แปดหกเนาะค่ะ
เออ เออ
แต่ว่าซุมบ่วงกลมนี่เฮาก็ซื้อไว้นำเนาะพ่อเต้าเนาะนี่
อันเอออันนี้คือว่าตกมักจะซื้อดอกลูก
อันนี้มักส่วนตัวที่วงกลมนะคะพ่อเต้าคะ
ส่วนโตนั่นน่ะบอก เอฟ ซี ตัวบ่วงกบมันก็มีสิทธิ์ออกได้คือกันนั่นล่ะลูก
จ้าแม่นอยู่ค่ะพ่อเต้า
อืมนั่นล่ะ
ค่ะค่ะเอา
เออ
จ้าพ่อเต้าขอบคุณพ่อเต้าเด้อค่ะเด้อ
เอาลูกอ่ะ
จ้าจ้าพ่อเต้าค่ะสวัสดีค่ะโชคดีค่ะ
เออโชคดี
จ้า สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากพ่อเต้าสารคามนะคะ แนวทางลาวพัฒนานะคะพ่อแม่พี่น้องคะลาวพัฒนานะคะงวดมือวันที่ สิบหก มกราคมวันวันศุกร์มื้ออื่นนี่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้พ่อเต้าได้มา วางแนวทางต่องวดสำหรับลาวพัฒนาค่ะงวดที่ผ่านมานี่ตัวเลข ลาวพัฒนาของพ่อเต้าแล้วเขาเป็นตัวกลับนะคะแล้วเขาสามเจ็ดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสามเจ็ดนะคะพี่น้องคะ มื้อนี้แอดก็เลยนำแนวทางของพ่อเต้าสารคามมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนเพื่อให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานคือเก่าล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อวันศุกร์นี้เด้อพี่น้องเด้อเอาฝากเบิ่งนะคะ พี่น้องคะงวดนี้นะคะลาวพัฒนาของพ่อเต้าสารคามนะคะ วิ่งหกกับแปดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะวิ่งหกแล้วก็แปดนะคะ ตัวเลขจับคู่สองตัวเนี่ยชุดนี้เป็นบนเป็นล่างพี่น้องกลับตัวเอาไว้พร้อมนะคะเพราะว่างวดที่แล้วนี่ พ่อเต้าเราให้สามเจ็ดออกเจ็ดสามนะคะ พี่น้องคะงวดนี้นะคะสำหรับแนวทางของพ่อเต้าต้องงวดนะคะ มีหกหนึ่ง หกสอง หกเก้า แปดสอง แปดสี่ แปดหก สองสี่ สองเก้า สี่หก นะคะพ่อแม่พี่น้องคะวันนี้พ่อเต้าเล่าวงกลมเนี่ยคือตัวเลขที่พ่อเต้าเรามักส่วนตัวเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขที่พ่อเต้าเราวงกลมให้นะคะ มักส่วนตัวมักส่วนตัวนะคะหกสอง หกเก้า แปดสอง แปดหกนะคะ อันนี้ที่เราวงกลมนี่เป็นตัวเลขที่พ่อเต้าเรามักส่วนตัวนะคะ พี่น้องคะแต่ว่าพ่อแม่พี่น้องอาจสิบ่มักตัวเดียวกันกับของพ่อเต้าก็ได้นะคะ พี่น้องคะตัวที่ บ่วงกลมนี่ให้พ่อแม่พี่น้องซื้อไว้พร้อมนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานี่สามเจ็ดบ่แม่นตัวที่วงกลมผันมาออกตัวที่บ่วงกลมนะคะ ในชุดนี้ล่ะพี่น้องคะแต่ว่าให้ซื้อกลับไว้พร้อมนะคะ พี่น้องคะ กลับไปนำเนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ แนวทางมื้อนี้ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนเช้ามื้อวันที่เก้าอ่าบ่แม่นพี่น้องบ่ผิด <laughs> เช้ามื้อวันที่ยี่สิบห้านะคะโอ้ยบ่ผิดตำหน้าตำหลังเช้ามื้อวันที่ยี่สิบห้ามื้อนี้ก็อากาศก็เย็นนิดนึงนะคะ พี่น้องคะทางอุดรนี่เย็นนะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นครึมๆอยู่ ช่วงนี้เก้าโมงสิบโมงแล้วก็เบิ่งอากาศคือจังช่วงหกโมงนี่แหละพี่น้อง เอามีสำนีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้แนวทางของพ่อเต้าสารคามนะคะ แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากสิได้ห้าน้อยของพ่อเต้านะคะมื้อวานนี้ห้าน้อยของพ่อเต้าเขาสองน้อยนะคะ พี่น้องคะเขามาสองน้อย ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากได้ลาวโอ้ยอยากได้ห้าน้อยโอ้ยจะเป็นว่าผิดอันอยากได้ห้าน้อยของพ่อเต้านะคะ พี่น้องคะห้าน้อยนี่แอดบ่ได้ลงคลิปเนาะแต่ว่าแอดส่งให้ในกลุ่มถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากเข้ากลุ่มอยากได้แนวทางห้าน้อย ของพ่อเต้าสารคามหรือว่าของหลวงพี่ขุนหาญนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องแอด ไอ ดี ไลน์ที่แอดได้เขียนไว้ ให้พ่อแม่พี่น้องก่อนที่สิเขามาติดตาม ก่อนที่สิเขามาเบิ่งคลิปแอดสิมีเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ให้พ่อแม่พี่น้องแอด ไอ ดี ไลน์เพื่อเข้ากลุ่มนะคะ เข้ากลุ่มของเบิ่งแล้วรวยบ่ได้เสียเงินนะคะบ่เสียเงินจักบาทนะคะส่งแนวทางให้ฟรีนะคะ แนวทางก็สิมีอ่าในกลุ่มก็สิมีทั้งลาว ทั้งฮานอยทั้งรัฐบาลไทยนะคะก็ที่ที่แอดลงคลิปนี่แหละพี่น้องคะเพราะว่าบางพี่น้องบางท่านบางคนนี่เพิ่นหา ในรายการในช่องนี้บ่เห็นแอดก็เลยได้ส่งให้เพิ่นทั้งไลน์อีกเทื่อนึงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากเข้ากลุ่มนะคะ แอด ไอ ดี ไลน์ที่แอดเขียนให้น่ะแอดเข้ามาค่าใช้จ่ายบ่ได้เสียจักบาทนะคะพี่น้องคะ ในแนวทางลาวฮานอยเนี่ยนะคะแอดก็สิมี สี่อาจารย์ห้าอาจารย์นะคะ ที่เพิ่นวางแนวทางทั้งลาวทั้งฮานอยให้นะคะสิบ่ว่าสิเป็นพ่อเต้าสารคาม คุณแม่มีนบุรีหลวงพี่ขุนหาญ หลวงพี่ดีกว่าเดาแล้วก็ของปู่ท่องดำนะคะพ่อแม่พี่น้องคะในกลุ่มนะคะพ่อแม่พี่น้องแอดไอดีไลน์เข้ามานะคะบ่ได้เสียเงินเด้อพี่น้องเด้อเอามื้อนี้ก็ แนวทางของพ่อเต้าสารคามนะคะกับมีเพียงส่ำนี้ค่ะ พี่น้องคะขอบบุญขอบคุณสำหรับการติดตาม รับชมรับฟังนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมัน ลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากพ่อเต้าสารคามค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆดังๆจากทางรายการเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ